ค่ะวนรอบงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทั้งหมด อ่า ยี่สิบแปดลาย เสร็จแล้วตรงนี้จุดต่องานนะคะ โซ่สาม แล้วก็ไปต่อกับหลักแรกนะคะ นับขึ้นไปโซ่ที่สาม นะคะ ต่อเสร็จเรียบร้อย ขึ้นแถวที่สองนะคะ โซ่สาม หลักที่สองลงจุดเดิมค่ะ แล้วก็หลักที่สาม สี่กับห้าขึ้นที่จุดเดียวกันนะคะ แล้วก็โซ่โซ่สามนะคะ มาลงที่ห่วงกลาง จบลายที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ แล้วก็จะขึ้นต้นลายที่สอง โซ่สามค่ะ มาที่ตัวแจกันเลยนะคะ ขยายให้เป็นห้าหลัก หนึ่งกับสองขึ้นด้วยกัน สาม สี่กับห้าค่ะ ขึ้นด้วยกัน แล้วก็โซ่สามไป X ค่ะ แบบนี้ ก็วนรอบงานเหมือนเดิมค่ะ จะเริ่มขึ้นเห็นเป็นลายชัดเจนละ ค่ะ แบบนี้ โซ่สามแล้วก็ไปขึ้นลายถัดไปเลยนะคะ